อะไรที่ทำให้การ battle ในระดับ Great League ถึงได้รับความนิยมมากกว่าลีกอื่นๆ หลัง intro นี้มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกม่อนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเป็นการทำคลิปสั้นๆ ของระบบในการ battle หรือก็คือการ PVP ในระดับ Great League ที่ทำไมถึงได้รับความนิยมมากกว่าลีกอื่นๆ ซึ่งในข้อนี้เพื่อนๆหลายคนในทุกวันนี้ก็ยังคงตั้งคำถามและยังคงสงสัยอยู่นะครับ แต่ก็มีเทรนเนอร์หลายคนอีกเหมือนกันที่ตอนนี้ก็คงมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วทั้งนี้ด้วยความที่ช่องของผมนั้นค่อนข้างที่จะเน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ PVP ในระดับ Great League ก็จะขอนำหัวข้อนี้มาพูดถึงสาเหตุของเรื่องนี้ซึ่งเป็นเพียงความคิดเห็นของผมนะครับ โดยผมก็ได้ list ข้อมูลมาจำนวน 2 ข้อเพื่อเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ โดยหัวข้อแรกผมจะกล่าวถึงเทรนด์หรือรูปแบบการแข่งขันที่เป็นมาตรฐานสากลหรือรูปแบบที่ทางผู้จัดการแข่งขันคัดสรรขึ้นมาว่าเป็นการแข่งขันที่แฟร์และได้รับการยอมรับที่สุด ซึ่งไม่ว่าเกมไหน ถ้าหากมีการจัดแข่ง e-sport ก็จะมีการกำหนดมาตรฐานนี้ขึ้นมาเช่น ถ้าเป็นการแข่งขัน MOBA ก็จะเป็นการแข่งขันแบบ 5v5 และอาจจะต้องมีระบบการแบนตัวละครเข้ามา หรือโปเกมอนภาคหลักของเครื่องเกม Nintendo โหมดที่ใช้สำหรับการแข่งหรือการเก็บคะแนนก็จะต้องเป็นโหมด double และโปเกมอนที่ใช้ในการแข่งจะถูกจำกัดอยู่ที่เลเวล 50 ครับ หรือแม้แต่การแข่งโปเกมอน Trading Card Game ก็จะต้องใช้การ์ดในชุดที่ผลิตออกมาในปีที่ไม่เก่าจนเกินไป และถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ในประเทศไทยก็จะต้องใช้การ์ดที่เป็นภาษาไทยเท่านั้นครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้ ถ้ามาอ้างอิงในเกม Pokemon Go แล้วการ battle ใน Great League นั้นก็เป็นที่ยอมรับและใช้เป็นมาตรฐานในการแข่งขันอยู่หลายทัวร์นาเมนต์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่งาน Pokemon World Championship งานนี้ก็ใช้การแข่งในระดับ Great League นะครับ หรือว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ใช้ในระดับ Great League เช่นเดียวกันหรือการเก็บคะแนนในทัวร์นาเมนต์ต่างๆของเว็บไซต์ Silph Arena ส่วนมากก็ใช้การแข่งในระดับ Great League เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ Great League ได้รับความนิยมนั้น อาจเป็นเพราะว่าเป็นลีกที่สามารถนำโปเกมอนมาเล่นได้หลายชนิดครับ และโปเกมอนหลายตัวก็สามารถเก่งได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ Stardust หรือ candy จำนวนมหาศาล ทำให้เป็นมิตรต่อผู้เล่นในระดับเริ่มต้น ซึ่งบางทีอาจมีผู้เล่นที่เป็นสาย hardcore ที่นำโปเกมอนร่างแรกมาอัดด้วย XL Candy เพื่อดันขึ้นไปให้ถึง CP ใกล้เคียง 2,500 ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่และน่าสนใจมากๆเลยครับ โดยทางผมนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก่งในด้านการ battle แต่ก็หวังว่าจะได้เห็นเทรนเนอร์คนไทยที่สามารถก้าวไปแข่งในระดับโลกได้ครับ และขอเอาใจช่วยทุกคนในการพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่สนใจในด้านการ battle ของเกม Pokemon Go นั้น ในประเทศไทยมีการจัดทัวร์นาเมนต์อยู่เป็นประจำในทุกๆเดือนเลยครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครเข้าร่วมได้ที่กลุ่ม Go Battle Thailand หรือเพจ Pokemon Go vs นะครับ โดยหลังจากนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีลีกอื่นขึ้นมาแทรกแซงได้หรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถเข้ามาพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้กระแสของเกมจะเริ่มซาซาลงไปบ้างแล้ว จากสถานการณ์โรคระบาดในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ และก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ